สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน สวัสดีชาว TikTok นะ แล้วก็สวัสดี สวัสดีอ่า YouTube YouTube อยู่ช่องนี้นะคะ แล้วนี่ TikTok นะคะ เมื่อกี้ดิฉันมีเพิ่งจะไลฟ์ไปที่เอ่อ Facebook ไปแล้วนะคะ วันนี้ลอง test channel ใหม่ ๆ นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นดิฉันเอมี่ไลฟ์เลยนะ วันนี้อ่ะวันนี้ วันนี้นะคะพาหลานสาวนะ วันนี้อยู่บ้านบอลนะคะ นี่ตอนนี้อยู่บ้านบอลนะนะสำหรับอ่า YouTube YouTube นะคะ YouTube แล้วก็ IG นะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้พาหลานมามาเล่นนะคะนี่นะคะป๊าดูดิกล้องเอชัดกว่านะเห็นปะเนี่ยลองไลฟ์สวัสดีวันนี้ก็มาคุณปู่นะคะ แกนปานะ พาแกนอื่นมาเที่ยวไหนบอกกล้องเอเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ไลฟ์ TikTok อยู่ค่ะ อันนี้ไลฟ์ TikTok อันนี้ อันนี้ YouTube นะ สวัสดีทุกคนเลยวันนี้อยากจะให้เทคนิคนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะ ที่แบบมีลูกนะคะสำคัญมากเมื่อกี้แบบไลฟ์ไปในในนี่แล้วนะคะไลฟ์ไปไลฟ์ไปเอ่อไลฟ์ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะสำหรับ Facebook นะคะ Hi everyone today ค่ะ Hi everyone, I want to share you guys about the trips like uh, when you have a kids. Right now I am the playground. Yeah, so I have a playground with my niece นะคะว่าโอ้ย sorry about it นะสำคัญมาก อันนี้มือซ้ายเป็น TikTok นะแล้วมือขวานี้เป็น YouTube นะ ก็ลองดูค่ะว่าเรามา test camera กันนะคะว่าแบบยังไงนะ วันนี้นะอยากจะอยากจะบอกทุกคนเลยนะคะนะนะคะ ว่าสิ่งที่สำคัญมากเลยสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะอ่ะเดี๋ยว channel นี้จะ bilingual นะ พูดทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะนะ Today I take my niece to play um at a playground that we call the ball house. So we have so many benefits for the kids, okay? So นะคือแบบคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกนะคะอยู่ในช่วงอายุ สิบสอง นะ very golden periods for parents นะ before they eleven or twelve years นะคะอ่า Hi everyone สวัสดีทุกคนเลยค่ะที่เข้ามาจอยวันนี้นะ Hi everyone, come to join me today. So นะ today I'm at the playground with my niece นะคะ อยากให้พูดทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษใช่ปะอ่ะนะอ่าวันนี้มีโอ TikTok มีคนเข้ามาเยอะเลยนะ This is my first time to live at TikTok, okay? So and then just like me also, and this one is uh, another channel is YouTube also. อ่าสวัสดีค่ะ อ่าเพื่อนๆ ใครทักเข้าทักทายเข้ามาได้เลย นะ สวัสดี โอ้วันนี้ TikTok คนเข้ามาเยอะมาก นะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล นะ ใครเข้ามาก็ทักทายที่เชอมี่ได้ วันนี้ test นะ test live นะคะที่ TikTok นะคะ นะ อืม นะ อ่ะ โอเค let's continue คือบอกว่าคุณพ่อคุณแม่นะ ช่วงเวลาทองนะคะ ของลูกนะก่อนอายุ สิบสอง นะ ที่คุณจะมีเวลาอยู่กับเขานะคะ คุณจะช่วยสร้างนิสัยให้เขาได้เยอะมาก นี่ข้างหลังหลานสาวเห็นไหม Can see my niece นี่นี่อ่ะกล้องนี้ให้เห็นน้องเกนิดหน่อยนี่นะ นะ Number one very benefits for the kids that can make a new friend to break the ice อ่าคือเวเวลาที่เขาเล่น เขาเล่นเอ่อเนี่ยบ้านบอลเนี่ยนะคะ ก็คือเขาจะมีเพื่อน break the ice ก็คืออะไรเวลาเราเจอคนใหม่ๆนะอ่ะสำหรับคนไทยนะจะแปลให้ฟัง break the ice, we are need to break the ice before we know each other to make the new friends นะ ก็คือแบบว่า เราจะต้องทำลายกำแพงภาษาทำลายกำแพงหินกำแพงน้ำหินนะกำแพงน้ำแข็งอ่ากำแพงน้ำแข็งนะ break the ice นะคะอ่ะเห็นชัดไหมอ่า ใครเห็นชัดก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ นะ โอเค วันนี้จะมี test live ไปก่อนนะ ยังไม่ค่อยรู้หรอกว่าอุปกรณ์เครื่องมืออ่ะมุมนี้สวย แสงสวยอยู่โอเค นะ อ่า ใครเข้ามาก็ทักทายนะคะ บอกว่าช่วง golden periods for parents golden periods for parents during um the kids before eleven or twelve นะคะ คือแบบช่วงนาทีทองของคุณพ่อคุณแม่เลยนะ ก็คือช่วงเด็กก่อนอายุสิบสอง นะคะ เพราะว่าอะไรเขาจะยังสนใจคุณอยู่นะ แต่ว่าพอหลังจากนี้แล้วเขาจะไปสนใจอย่างอื่นเพราะว่าเวลาเขาเข้ามหาลัยนะ เข้ามหาลัยนะคะ หรือว่าเอ่อสนใจเรื่องการเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะซึ่งซึ่งตรงนี้นะคะ อ่า นะ ข้อแรกนะคะ benefits ข้อแรกเลยประโยชน์ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือการที่เด็กเนี่ยสามารถสร้างเพื่อนนะเนี่ยเขาเขาแบบมาเล่นเนี่ยเขาไม่รู้จักกันเลยใช่ป่ะ When they go to the new place, they don't know another, they don't know what is about them or anything คือแบบเขาไม่รู้ไง ว่าแบบเออเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็แบบสร้างเพื่อนใหม่นะ ข้อที่สองนะ number two นะ you can see that all around place you can make your kids make their เอ่อ build muscles คือแบบว่าพอเวลาเด็กๆเขาเล่นเนี่ยเขาก็จะได้เป็นการสร้างกล้ามเนื้อเห็นปะ They will gain more energies นะคะเห็นไหมคะนะ Just like another station here, just like the play role models นะเห็นเห็นนะเห็นเห็นช่องอันนี้ปะการ play role model ก็คือการทำสถานการณ์สมมุตินะว่าตัวเองเป็นคนนั้นคนนี้ใช่ไหมเช่นแบบว่า I'm doing salon นะแบบเป็นช่างทำผมอย่างเงี้ยเป็น I'm a chef นะฉันเป็นคนทำอาหารนะคะนะก็คือแบบว่าเด็กๆเนี่ยเขาก็จะมีการสร้าง role models ก็คือแบบเขาอยากจะเป็นอะไรเขาจะลองทำนะคะเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่คงควรจะให้การสนับสนุนนะ Very important for parents should be to support them and cheer them up, okay? Support them just like something they want to do, just let them do, okay? นะ Yeah, today I take my niece to she she want to go to SkyTrain because normally we have a, our private uh, transportations คือเรามีรถส่วนตัวของเราอะนะคะเขาบอกว่าเรามีรถส่วนตัวนะ Normally they we never use to <laughs> public transportation คือปกติเนี่ยเราไม่ได้ใช้เอ่อเขาเรียกว่าไม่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 ได้ใช้เอ่อเขาเรียกภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ รถสาธารณะอะไรเงี้ยหลานสาวเนี่ยเขาอยากขึ้นรถไฟฟ้าใช่ไหมคะหลานสาวเนี่ยเขาอยากขึ้นรถไฟฟ้าวันนี้ที่ฉันมีก็พาหลานสาวขึ้นรถไฟฟ้าสถานีเดียว <laughs> Just only one station นะ because I just want she gains experience to how to use it นะคะนะ like this นะ alright นะคะคือแบบคือเด็กอ่ะเขาก็อยากจะมีส่วนร่วมเขาก็อยากจะรู้ว่าเอ้ยขึ้นรถไฟฟ้าแล้วมันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะคะคือคุณพ่อคุณแม่จะต้องสนับสนุนเขานะคะนี่เห็นปะวันนี้ลอง test ดูนะว่าระหว่างกล้องของ TikTok นะคะแล้วก็ตัว YouTube เป็นยังไงนะ Today I wanna test only นะ everyone โอเคอืมโอเค วันนี้ test ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ see you again นะ See you again. สวัสดีทุกคน สวัสดีชาว TikTok นะแล้วก็สวัสดี สวัสดีอ่า YouTube YouTube ช่องนี้นะคะและใน TikTok นะคะวันนี้ Teacher จะไลฟ์ไปที่